สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ทุกวาจาล้วนมีค่า อยู่ที่ว่าจะสื่ออย่างไร ทุกท่านครับ ดังที่เราทราบกันมาเนิ่นนานนะครับ เรื่องของการพูดจาการใช้วาจาวจีวรีการพูด สนทนา เสวนา เข้าร่วมงานสัมมนา การสื่อสารที่ออกจากการพูดจารวมถึงท่าทางของผู้คนล้วนมีผลต่อความรู้สึกนึกคิด มีผลต่อความสำเร็จของการดำเนินชีวิต วันนี้ครับมีวาจางามแบบไทยมานำมาแบ่งปันดังต่อไปนี้ครับ เมื่อพบกันกล่าวคำว่าสวัสดี เข้าออกทุกสถานที่กล่าวคำว่าขออนุญาต ทำผิดพลาดกล่าวคำว่าขออภัย ได้รับน้ำใจจงกล่าวคำว่าขอบคุณ ชุดถ้อยคำแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสวัสดี ขออนุญาต ขออภัย และขอบคุณ เป็นชุดถ้อยคำที่ใช้ในสังคมได้ทั้งชีวิตและตลอดชีวิตหากนำมาใช้จนกระทั่งเป็นอุปนิสัยนะครับ จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยกว้างไกลและก็ก้าวไกลด้วย ดังนั้นทุกๆท่านครับ มนุษย์เรานั้นเป็นสัตว์สังคม มีโอกาสต้องเจอเจอผู้คนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนตลอดเวลา และเป็นที่ทราบกันว่ามนุษย์เราไม่รู้จักกันได้เพียงครั้งเดียว การทักทายกันจึงเป็นจุดเริ่มต้น จากนั้นครับช่องทาง โอกาส ธุรกิจ หรือสายสัมพันธ์ล้วนก่อกำเนิดเกิดจากจิตใจของการเป็นผู้คิดดี สื่อสารดี มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ มีการเข้าพบนำเสนอส่งมอบแบ่งปัน มีของที่ระลึก จากนั้นครับ เรื่องราวต่างๆก็จะอุบัติขึ้นอย่างมากมาย ฉะนั้นความรู้ที่มีนะครับ อุปนิสัยที่ดี ทักษะศิลปะในการดำเนินชีวิต นิสัยของคนเรา สี่สิ่งนี้จึงเป็นอีกส่วนที่ประกอบทำให้ตัวเรานั้นเนี่ยจะขยายงานก็ได้จะสานหรือสายสัมพันธ์สร้างสายสัมพันธ์ก็ได้ จะต่อยอด จะทำธุรกิจ จะดำเนินชีวิต จะสร้างชื่อเสียงเกียรติยศภาพลักษณ์ สิ่งต่างๆเหล่านี้จุดเริ่มต้นที่ดีมาจากร่างกายของเราในการแสดงออกผ่านบุคลิกท่าทาง และวาจาของเราก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับ มีแววตาที่จริงใจ มีรอยยิ้มที่งดงามมีสีหน้าที่แช่มชื่น มีสุขภาพร่างกายที่ดี และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC นำมาส่งมอบ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ